ช่วง Home Insight เจาะลึกข้อมูลโครงการที่น่าสนใจนะฮะ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมโครงการศุภาลัย เอลีท พญาไทนะฮะ โครงการนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง และมีอะไรที่คุณควรรู้บ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาดูพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ ช่วง Home Insight นะฮะ เจาะลึกข้อมูลโครงการที่น่าสนใจนะฮะ ผมจะนำเอาข้อมูลโครงการไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมหรือคอนโดบ้านทาวน์โฮมที่น่าสนใจเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังนะฮะ เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับ วันนี้โครงการที่เราเลือกมาคุยกันเนี่ยคือโครงการศุภาลัย เอลีท พญาไทนะฮะ จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูข้อมูลเบื้องต้นของโครงการนี้กันก่อนนะครับโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการจาก Developer ศุภาลัยจำกัดมหาชนนะฮะ สถานที่ตั้งของโครงการเนี่ยอยู่ที่ถนนศรีอยุธยานะฮะ แขวงพญาไท เขตราชเทวี กรุงเทพนะครับ เนื้อที่ดินของโครงการนี้เนี่ยอยู่ที่ สอง ไร่ด้วยกันนะครับ ลักษณะอาคารเนี่ยเป็นอาคารคอนโดมิเนียม high-rise หนึ่งอาคารจำนวน สามสิบเอ็ด ชั้นด้วยกันนะครับ จำนวนยูนิตทั้งหมดในโครงการนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบแปด ยูนิตด้วยกันครับ เปอร์เซ็นต์ที่จอดรถครับจุดเด่นมันอยู่ตรงนี้ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จอดรถอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ให้ที่จอดรถมาเยอะมากๆเลยฮะ เรามาดู type ห้องกันบ้างครับ โครงการศุภาลัย เอลีท พญาไทเนี่ยจะมี type ห้องหลักๆได้ สี่ type ครับ ไซส์แรกเนี่ยคือไซส์ one bedroom executive suite นะครับ ขนาด สี่สิบสี่ ตารางเมตร ไซส์ที่สองครับจะเป็น one bedroom deluxe suite นะครับ หกสิบจุดห้า จนถึง หกสิบเอ็ด ตารางเมตรนะครับ two bedroom elite suite นะครับ ขนาด เก้าสิบสี่ ตารางเมตร และไซส์สุดท้ายนะครับจะเป็น three bed penthouse นะฮะ ขนาดพื้นที่เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ไปจนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตารางเมตรกันเลยครับ ส่วนแรกเนี่ยอยากมาคุยถึงเรื่องการจัดวาง layout ของตัวอาคารก่อนนะฮะ โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการคอนโดมิเนียม high-rise หนึ่งอาคารนะครับจำนวน สามสิบเอ็ด ชั้นนะฮะที่ตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินประมาณ สอง ไร่ด้วยกันนะครับ บริเวณชั้นหนึ่งเนี่ยจะถูกจัดวาง layout ให้เป็นล็อบบี้นะฮะไว้ใช้รับรองแขกเวลามีแขกไปใครมาก็ใช้บริเวณนี้เป็นพื้นที่รับรองได้นะครับในส่วนชั้น สอง ถึงชั้น เจ็ด เนี่ยจะเป็นโซนที่เอาไว้เป็นลานจอดรถทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่าโครงการนี้เนี่ยเขาค่อนข้างให้ลานจอดรถมาค่อนข้างเยอะนะฮะเอ่อเปอร์เซ็นต์การจอดรถเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งสูงมากๆเลยนะฮะ ในส่วนชั้น แปด เนี่ยจะเป็นชั้นที่โครงการได้มีการใส่ Facility ไว้แล้วนะฮะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับมีการแยกสระเด็กสระผู้ใหญ่อย่างชัดเจนนะฮะ มีฟิตเนส มีซาวน่าครับครบถ้วนนะ ในส่วนของชั้น เก้า ไปจนถึงชั้น สามสิบ เนี่ยก็จะเป็นโซนพักอาศัยของลูกบ้านแล้วครับ มาถึงชั้น สามสิบ นะฮะจะจัดเป็น Garden Rooftop นะฮะให้ลูกบ้านได้มาใช้บริการกันครับ มาพูดถึงเรื่องทำเลที่ตั้ง location ของโครงการนี้กันบ้างครับ โครงการศุภาลัย เอลีท พญาไทนะฮะเป็นโครงการคอนโดมิเนียม high-rise นะฮะที่ตั้งอยู่บนถนนศรีอยุธยาเลยนะครับ ซึ่งด้านหน้าของตัวอาคารเนี่ยจะหันหน้าไปยังทิศใต้นะครับซึ่งจะมีการเว้นระยะห่างจากตัวถนนใหญ่เข้ามานะครับถึงจะเป็นตัวตึกเพื่อที่จะลดเสียงรบกวนนะครับบนท้องถนนนะฮะ คืออย่างที่ทราบนะว่าถนนศรีอยุธยาเนี่ยเป็นถนนหลักนะครับที่สามารถเดินทางเชื่อมต่อเข้าไปยังส่วนสำคัญต่างๆในตัวเมืองได้อย่างสะดวกสบายมากจริงๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระรามสามอนุสาวรีย์ชัยนะฮะพระรามเก้าอโศกหรืออื่นๆนะครับดังนั้นถ้าจะบอกว่าโครงการนี้เขาตั้งอยู่บนทำเลที่มีศักยภาพมากๆเลยเนี่ยก็คงไม่ได้ผิดอะไรนะครับ อีกทั้งนะฮะการเดินทางด้วยรถยนต์สาธารณะเนี่ยโครงการนี้เนี่ยอยู่ห่างจาก บี ที เอส สถานีพญาไทเพียงหกร้อยเมตรเท่านั้นครับจริงๆมันก็ไม่ได้ไกลมากนะฮะหกร้อยเมตรเนี่ย และก็อยู่ใกล้ Airport Link สถานีราชปรารภนะฮะประมาณสี่ร้อยห้าสิบเมตรครับ ถึงแม้ว่าระยะจากสถานีเนี่ยจะไม่ได้ใกล้จนเกินไปนะแต่ถ้าโดยภาพรวมโดยองค์รวมครับการเดินทางด้วยรถยนต์สาธารณะสำหรับผมผมว่ามันก็ไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะฮะก็ยังถือว่าใกล้อยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูราคาขายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ โครงการนี้เนี่ยมีช่วงราคาขายอยู่เท่าไหร่บ้างนะซึ่งผมจะยกตัวอย่างห้องไซส์เล็กสุดนะครับเป็นห้อง one bedroom สี่สิบสี่ ตารางเมตรของโครงการนี้นะครับราคาขายณตอนนี้นะฮะจะอยู่ตกตารางเมตรละ หนึ่งแสนห้าหมื่น ไปจนถึง สองแสน บาทต่อตารางเมตรนะครับซึ่งราคาค่าเช่าเนี่ยมันก็จะอยู่สัก rate สองหมื่นห้าหมื่น ไปจนถึง หกหมื่น เลยนะซึ่งตรงนี้มันจะขึ้นอยู่กับขนาดของห้อง type ห้องนะฮะอย่างที่บอกว่า โครงการนี้มีหลาย type มาก one bed two bed three bed ที่เป็น penthouse นะครับสามแบบแล้วก็ขนาดที่ vary แตกต่างกันเนี่ยดังนั้นนะครับราคาเช่ามันจึงแตกต่างกันตามไซส์ของห้องขนาดของห้องแล้วก็จำนวนชั้นครับเรามาคุยกันถึงเรื่องการ financing การที่จะซื้อคอนโดในโครงการนี้กันบ้างครับสมมุติว่าเราอยากจะได้คอนโดในโครงการนี้สักห้องหนึ่งนะฮะ ผมกำหนดให้เป็นห้องที่ไซส์เล็กสุดนะครับ one bedroom สี่สิบสี่ ตารางเมตรแล้วกันนะครับราคาขายตอนนี้นะฮะที่มีขายอยู่ในตลาดอสังหาริมทรัพย์มือสองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่จุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาทครับถ้าเราจะเข้าซื้อโดยเรากำหนดว่าเราจะกู้ขอสินเชื่อธนาคารนะครับโดยใช้ระยะเวลาขอกู้ สามสิบ ปี อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยทั้งสัญญา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกทีนะฮะว่าจริงๆแล้วดอกเบี้ยเนี่ยมันจะไม่ใช่เจ็ดหรอกนะครับแต่ผมขออนุญาตใช้เจ็ดเพื่อที่จะเป็นค่าเฉลี่ยทั้งสัญญานะฮะและเป็นค่าเผื่อเหลือความปลอดภัยของเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราคิดคำนวณออกมานะฮะยอดสินเชื่อ สี่จุดเจ็ดเจ็ด ล้านนะฮะอัตราดอกเบี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สามสิบ ปีเนี่ยเราจะได้ว่าเราจะต้องผ่อนแบงก์เดือนละประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับดังนั้นคนที่กำลังวางแผนนะฮะหรือสนใจที่จะซื้อคอนโดศุภาลัย เอลีท พญาไทเนี่ยนะฮะในห้อง สิบสี่ ตารางเมตรเนี่ยคุณจะต้องสำรองเงินไว้เดือนละ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับเพื่อที่จะผ่อนส่งธนาคารนะฮะโอเคครับมาถึงช่วงความเห็นส่วนตัวของผมนะฮะของโครงการศุภาลัย เอลีท พญาไทกันบ้างครับโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการคอนโดมิเนียม high-rise ที่ตั้งอยู่บนถนนศรีอยุธยาเลยนะคือจุดเด่นหลักๆก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่อง location base นั่นแหละครับของเขาตั้งอยู่บนถนนศรีอยุธยานะฮะซึ่งเป็นถนนหลัก ถนนนี้เราสามารถเดินทางไปยังส่วนต่างๆ ในตัวเมืองกรุงเทพได้อย่างสะดวกมาก พระรามเก้า อโศก เพชรบุรี รามคำแหง นะฮะสยามจุฬาไปได้หมดเลยนะครับ อีกทั้งนะมันยังไม่ได้ไกลจากรถสาธารณะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส พญาไทนะครับ หรือ Airport Link ใกล้หมดเลย ดังนั้นเนี่ย location นับว่าเยี่ยมแล้วใช่ไหมฮะ อีกทั้งโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการจาก Developer ศุภาลัยนะครับ ซึ่งศุภาลัยเนี่ยเขาก็เป็นแบรนด์ดังอยู่แล้ว เป็น Developer มีแบรนด์นะฮะ ดังนั้นเราก็สบายใจหายห่วงได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการ Service After Service ต่างๆนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือโครงการนี้มันค่อนข้างที่จะมีราคาอยู่ใน range ค่อนข้างสูงนะครับ เป็น upper class อยู่ ดังนั้นเนี่ยคนที่จะมาอยู่เนี่ยก็จะต้องมีbudget ที่สูงนิดนึงนะครับ อย่างเช่นห้องตัวอย่างที่ผมยกไปเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเจ็ด ล้านใช่ไหมครับ ก็ค่อนข้างสูง อีกเรื่องที่น่าสนใจมากคือเปอร์เซ็นต์ที่จอดรถของโครงการนี้ครับ โครงการนี้เนี่ยให้เปอร์เซ็นต์ที่จอดรถมาถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ดังนั้นนะฮะคนที่อยู่อาศัยแล้วก็มีรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะฮะว่าจะต้องมาแย่งที่จอดรถกันเนี่ยทางโครงการก็มีreserve ให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็สบายใจได้ ดังนั้นเนี่ยโครงการศุภาลัย เอลีท พญาไทอะฮะจึงเป็นอีกโครงการที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะสำหรับคนที่กำลังมองหาคอนโดในโซนพญาไทที่มันใกล้กับ facility ต่างๆนะฮะเดินทางสะดวกนะฮะโครงการนี้คิดว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะไปเขียนรีวิวแบบเต็มให้ในเว็บไซต์ guru living th dot com นะครับอย่าลืมเข้าไปอ่านกันนะครับสำหรับโครงการนี้ก็คงประมาณนี้นะฮะในคลิปถัดไปเนี่ยผมจะเอาโครงการไหนมาเล่าให้ทุกคนฟังมาเจาะลึกให้ทุกคนฟังอีกเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube Channel นะครับและกดไลค์ Facebook Fanpage Guru Living เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ